กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ แนวทางตัวเลข ฮานอยสูตร รวยรวยนะคะ สูตรรวยนะคะ พี่น้องจ๋าก็แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ สามศูนย์นะคะ ก็มาตั้งแต่นอยแรกนะคะ พี่น้องจ๋า สามศูนย์นะคะ มาตัวตรงนะคะ ส่วนล่าง หกห้านะคะ ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า นอยพิเศษ เจ็ดสามนะคะ แอดมินให้เด่นสามนะคะ เจาะไม่เข้าเสียดายนะคะ ไม่งั้นก็มาตัวกลับเนาะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นเจ็ดมานะคะ ตัววิ่ง ส่วนล่าง ศูนย์หก ก็หลุดไปนะคะ นอยปกตินะคะ เก้าหนึ่งนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ หนึ่ง ส่วน สองแปด นะคะ สองแปด นะคะ แอดมินให้เด่นแปดเนาะ พี่น้องเสียดายจังเลยเจาะไม่เข้านะคะ ก็เอา สองเก้า มาเงือดหลายหลุดนะคะ ตัววิ่งสองมานะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี หกเจ็ด ก็หลุดไปนะคะ หนึ่งหก นะคะ ก็หลุดไปนะคะ สรุปเข้ามาหนึ่งนอยนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ มาบนนะคะ พี่น้องมานอยแรกเลยเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารับชมของวันที่ ยี่สิบสี่ กันเลยนะจ๊ะ สูตรรวยๆเนาะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดมินจะให้วิ่งไปที่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ วันนี้ตัวเด่นนะคะ แอดมินให้จะให้ เด่น แปด กับ สอง นะคะ แปด ก็จะมี แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะ ส่วนเด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ สองหก สองเก้านะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะ ก็จะมี สี่สี่นะคะ สองสี่ เจ็ดสาม ห้าหกนะคะ ตัวที่แอดมินเน้นแล้วก็ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นแปดห้า แล้วก็จะเป็น สองเก้า แปดสาม สองสี่นะคะ แล้วก็ห้าหกนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆแห้งๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า